สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลลิยาชานอกอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสามโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ โรงเรียนอนุบาลรักราชรังสรรค์อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
Hello, my name is Titi Warada Jampandu in primary school, grade six slash T, General English Program อนุบาลรัฐราชรังสรรค์ School ขามทะเลสอ District นครราชสีมา Province.
วันนี้หนูจะพาไปเยี่ยมชม บึงหนองคูค่ะ
Today I will introduce บึงหนองคู Let's go!
Let's go! วันนี้หนูจะมาแนะนำสถานที่ในอำเภอขามทะเลสอได้แก่บึงหนองคูค่ะ ซึ่งที่มาของชื่ออำเภอขามทะเลสอค่ะ
Today I will introduce ขามทะเลสอ District, namely บึงหนองคู which is the original of the name of the district.
ที่มาของชื่ออำเภอขามทะเลสอเดิมมีชื่อว่าบ้านขาม เพราะมีต้นมะขามเป็นจำนวนมากและในทิศตะวันออกของบ้านยังมีบึง ซึ่งบึงนี้มีชื่อว่าบึงทะเลสอค่ะ
Originally, the village was named บ้านขาม because there are many a tamarind tree and the east of the house there is a lake called บึงทะเลสอ
บึงนี้มีดินขาวเป็นจำนวนมากและคนในสมัยนั้นใช้ดินขาวเป็นชอล์กเพื่อเขียนกระดานดำจึงนำคำว่า ขามเป็นชื่อบ้าน และคำว่าทะเลสอเป็นชื่อบึงมารวมกันจึงกลายเป็นบ้านขามทะเลสอค่ะ
This swamp has a lot of white clay. People in those days used kaolin. It is chalk written on a blackboard. So the word Kham is the name of house and the word Tale So is the name of the lake and come together to form the name of the village ขามทะเลสอ
ในปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อจากบึงทะเลสอเป็นบึงหนองคูเป็นสถานที่กักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับประโยชน์ในด้านสาธารณูปโภคต่างๆค่ะ
At present, the name has been changed from บึงทะเลสอ to บึงหนองคู as a place to store water for use in various utilities.
และได้ปรับภูมิทัศน์โดยรอบให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกายสำหรับประชาชนโดยทั่วไปค่ะ
And has improved the surrounding landscape and a place to relax and exercise for the general public.
หนูมีความภาคภูมิใจในบ้านเกิดคืออำเภอขามทะเลสอ และอยากเชิญชวนทุกท่านได้มาสัมผัสกับสถานที่ทางวัฒนธรรมต่างๆ วิถีชีวิตของพวกเราชาวอำเภอขามทะเลสอกันเยอะนะคะ พวกเรายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
We are proud of our hometown, Kham Thalesor District, and would like to invite everyone to come and experience various culture, place, and way of life of Kham Thalesor District people. We welcome everyone. Thank you.